สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะ มุกกี้นะคะ จะพามาทำแกงเขียวหวานไก่ค่ะ จากมะเขือม่วงนะคะสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ก็หาวัตถุดิบไม่ครบก็พยายาม ดัดแปลงเอานะคะ ก็จะมีมะเขือม่วงนะคะ ไก่นะคะ แล้วก็พริกแกงนะคะ ยี่ห้ออร่อยดีนะคะ แล้วก็กะทิกล่องนะคะ250 ml ยี่ห้ออร่อยดีนะคะ เริ่มแรกนะคะ เราจะผัดนะคะเครื่องแกงกับน้ำมัน วันนี้ผมจะทำที่หม้อมัลติฟังชันนะคะ เราจะทดสอบการทำที่หม้อมัลติฟังชันนะคะ โอเค เสร็จแล้วใส่พริกแกงลงไปนะคะไปผัด ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะนะคะ ให้มีกลิ่นหอม นะคะ เพื่อใช้ทั้งห่อได้ สูตรของมุกนะคะจะใส่กระเทียมเข้าไปอีกนึง ให้เข้ากัน โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเติมกะทิกันนะคะ โอเคนะคะไปเครื่องแกงหอมเราก็เติมกะทิลงไป อันนี้มุกใช้เป็นเปลี่ยนนะคะจะเป็นชาวเกาะนะคะเพราะว่า <laughs> อร่อยดีนะคะจะเก็บไปทำอาหารเก็บไปทำขนมนะคะ เก็บไว้พรุ่งนี้ โอเค คนเลยค่ะ ให้กะทิขึ้นมัน โอ้โห ชาวเกาะนี่หอมนะคะ หอมแบบธรรมชาติอะหอมแบบ กะทิขึ้นมาแล้วนะคะเราจะแบ่งกะทิเป็น2ส่วนนะคะส่วนหนึ่งหัวกะทิใส่ไปผัดแล้วส่วนหนึ่งหางกะทินะคะผสมน้ำอุ่นนะคะ โอเค และเราก็จะมาใส่ไก่ค่ะ ใส่ลงไปผัดนะคะ โอเคนะคะ ส่วนที่เหลือก็จะเก็บไปทอดเนาะ อันนี้ผัดให้หอมนะคะ ให้จนเนื้อกะทิเข้าไปในเนื้อไก่ กับเครื่องแกงนะคะ โอเคเสร็จแล้วเราจะเติม น้ำอีกหนึ่งโอเคเรามาต่อนะคะ เคี่ยวไก่ก่อนนะคะสักพักหนึ่งนะคะแล้วเราใส่ เจ้ามะเขือม่วงลงไปนะคะ เริ่มแรกคือมุกจะปรุงนะคะแค่เกลือนะคะ ครึ่งช้อนชา เริ่มแรกนะคะแล้วก็ผงปรุงรสนะคะประมาณ ช้อนชาครึ่งนะคะ ผงปรุงรสไก่นะคะสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศนะคะ หาซื้อได้ทั่วไปนะคะ ใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะ ก็มุกสูตรของมุกจะไม่ใช้น้ำปลานะคะ เพราะว่าไม่อยากให้มีกลิ่นของปลานะคะ ผสมกับไก่ ดังนั้นจะใช้แค่ เกลือนะคะ แล้วเดี๋ยวเรานะคะ มารอให้มะเขือเทศสุกนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะใส่ หางกะทิเป็นลำดับสุดท้ายนะคะ โอเคนะคะลำดับสุดท้ายนะคะ ใส่หางกะทินะคะ ลงไปนะคะ แกงเขียวหวานของมุกนะคะ เป็นแกงเขียวหวานนะคะ สูตรเยาวราชนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรเยาวราชนะคะ จะไม่มีใบโหระพานะคะ ร้านดังที่เยาวราชเขาจะทำแบบนี้นะคะ โอเค เสร็จแล้วเราก็คนนะคะนิดนึงชิมรส ให้ออกมันเค็มนะคะ ก็เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนสุกเนาะว่าเป็นไงเนาะ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะคะ แกงเขียวหวานนะคะ สูตรเยาวราชนะคะ ที่ทุกคนชื่นชอบนะคะ เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะคะ แกงเขียวหวานนะคะ สูตรเยาวราชนะคะ ที่ทุกคนชื่นชอบนะคะ เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ